ตัวเอง
อืม
ตัวเองว่าการโกหกนี่มันดีไหม
มันไม่ดี
จริงอะ
อืม
การโกหกมัน มันมีทั้งดีและไม่ดีอะ การโกหกมีสี่เหตุผลหลักๆ คือหนึ่ง โกหกเพื่อให้ตัวเองสบายใจ สอง โกหกเพื่อให้คนอื่นสบายใจ สาม โกหกเพื่อปกปิดความผิด สี่ โกหกเพื่อให้ได้ในสิ่งที่ตัวเองต้องการ ตัวเองจำได้ไหมตอนที่เราจีบกันใหม่ๆที่เราเคยบอกรักตัวเอง
ตัว
จำได้ไหม
จำได้
นั่นคือการโกหก
จริง
ให้ได้ในสิ่งที่ตัวเองต้องการ นั่นคือการโกหกให้ได้ในสิ่งที่ตัวเองต้องการ ข้อดีกับข้อเสียคืออะไรอ่ะ
ไป อะไรอะ
ข้อเสียคือไม่มีความจริงใจในคำพูด
อืม
ถึงข้อดีอย่างโรไม้คืออะไร
อะไร
หลังจากที่พูดไปได้ featuring ทันที
อืม
หลังจากที่พูดไปได้ featuring ทันที
อืม
พอคำคำเดียวทำให้เราได้ featuring จนถึงทุกวันนี้